เราเชื่อมสายใยไทยเหนือกลางใต้และไทยอีสานด้วยสายไฟพลังงาน สู่ผสานทั่วถิ่นแดนไทย
คุณผู้ชมคะขณะนี้เราอยู่ที่ตำบลเขาสวนกวางนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูก ต้นไม้ปลูกพืชนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อแนวสายส่งได้นะคะ ทางหน่วยบำรุงรักษาสายส่งก็ได้เข้ามาดูแลณจุดนี้นะคะ ลองทราบข้อมูลจากทางด้านหัวหน้าทีมนะคะ ในอีกหนึ่งชุดนี้ค่ะ
จักรพันธ์พานิคมนะครับหัวหน้าหน่วยบำรุงรักษาขอนแก่นหนึ่งขีดสองนะครับ
ครับผมผมณัฐพลชินหงส์นะครับผมอยู่หน่วยกับทางขอนแก่นหนึ่งสองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้มาวันนี้ปฏิบัติหน้าที่คือตรวจแนวสายส่งนะครับผมตรวจแนวสายส่งเส้นนี้นะครับคือการขออนุญาตตัดต้นไม้ใต้แนวสายส่งแล้วก็ส่วนที่ยื่นเข้ามาในสายส่งที่จะทำให้สายส่งเกิดการขัดข้องนะครับผมหรือว่าไฟทิพไฟดับนะครับ
ค่ะ
ครับเมื่อก่อนนะครับสายส่งเส้นนี้นะครับผมจะมีสถิติทิปการทิปของสายส่งนะครับเนื่องจากไฟไหม้ไร่อ้อยนะครับในปีนี้นะครับก็สถิติในการทิปของสายส่งในการเผาไร่อ้อยนะครับลดลงนะครับ
ถือว่า ลดลงลดลงครับผม
อืม
โดยการที่ชาวบ้านนะครับเขาจะมีการตัดอ้อยโดยการตัดสดนะครับ
อืม
ครับผม
ตัดสดแล้วก็จะมีการเปลี่ยนด้วยนะครับเปลี่ยนจากไร่อ้อยมาเป็นมันสำปะหลังแทน
ครับผมคือคือไม่ไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับเป็นมันด้วย
นะครับส่วนมากโดย
อ้อยบ้างบางครั้งก็จะปลูกอ้อยอย่างเดียวทำให้ดินเสื่อมสภาพทำให้ดินตายนะครับผม
และได้รับการร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับในการเข้าหานะครับผม
ครับ
ค่ะและจุดปลอดภัยที่เราควรที่จะทราบกันหรือว่าชุมชนที่จะควรจะทราบกันนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
คือสายส่งเส้นนี้นะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์จาก สถานีน้ำพองหนึ่งไปอุดรธานีสองนะครับเขตเดินสายนี่คือข้างละสิบสองเมตรถ้ารวมกันก็ยี่สิบสี่เมตรนะครับผม
อืมงั้นก็คือการปลูกการปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกพืชที่มีความสูงต้องห่างกันห่างห่างณจุดของพื้นที่แถบนี้เนี่ยก็คือสิบสองเมตรด้านข้างนะคะสองข้างอ่าข้างละสิบสองเมตร
ครับ ใช่ใช่ครับผม ครับ
ก่อนเข้าพื้นที่นี่เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างคะเข้ามาได้
อันดับแรกเราคือมาตรวจแล้วก็เราจะเจอใช่ไหมครับเราก็เข้าไปขออนุญาตเจ้าของที่นะครับผมตามลำดับขั้นตอนของที่ ของที่ก็นัดแน่ว่าเออว่างวันไหนสะดวกวันไหนแล้วก็เข้ามา
ค่ะ
ครับครับที่มาตัดวันนี้นะครับผมคือกอไผ่ครับผม
ค่ะ วันนี้คือกอไผ่อันนี้ยากไหมคะในการทำ
ครับผม ถือว่าเหนื่อยกันครับ
เหนื่อยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เช้า
ยาก
อยากจะฝากอะไรสำหรับชุมชนบ้างคะ
ขอความร่วมมือ
ก็ขอความร่วมมือนะครับให้ช่วยกันดูแลรักษาสายส่งร่วมกันนะครับผมแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ
ครับ ครับผม
ให้ ทางชุมชนแจ้งไปที่ไหนบ้างคะ
อ๋อก็ส่วนมากจะไม่ต้องเสียตังค์ก็หนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ
อืมแจ้งไปตรงเบอร์นี้ได้นะคะ
นะครับครับผมโทรไปเบอร์นี้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือส่วนหนึ่งนะคะของภารกิจของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งมีส่วนที่ช่วยให้ประเทศชาติได้มั่นคงทางด้านพลังงานก็ขอความร่วมมือกับประชาชนทุกท่านนะคะ
กับสายรักที่ศักดิ์สิทธิ์เชื่อมชีวิตรวมจิตวันนี ปกป้องสายไฟให้คงคู่ไทยคู่ฟ้าธาตรีส่งไฟรักไฟยินดี ให้ทวีเรืองแสงทั่วไทย
สวัสดีครับ กินข้าวเราบอกครับข้าวเที่ยงเราบอก
นอนนี่สินอนคู่มือหรือบ่ครับ
คู่มือ
มันดีบ่ดีนะ
โอ้ยบ่เลี้ยงฝันหลายบ่มีเงินให้ค่าน้ำค่าไฟ
เบิดน้ำเลี้ยง
เบิดน้ำเลี้ยงนี่ล่ะ ต้นหลอน ตะกี้เลี้ยงหมูเต็มเทียบเต็มแดนอยู่
นี่
โอ้ดีแต่ปีนี้แม่มีของขวัญผ้าไหมมีผ้าห่มห่มหนาวว่าจะเบิ่งสายไฟไฟ
พ่อเป็นสากัน
ขอบคุณกฟผครับ
ส่องเมืองรุ่งเรืองวิไล สร้างไทยให้พัฒนา
นี่โลลาคอกไก่นั่งห้องน้ำน้อยๆอยู่หันหลัง
ครับครับ
เรียบร้อยพุ่นคอกไก่แม่อยู่ห้องไข่
แม่เมื่อก่อนแม่เฮ็ด ปลูก
ไปที่แม่ปลูกอ้อยแล้วแม่เศร้าเฮ็ดโดนแล้ว
จ้ะ
ไต่สายไฟเนาะแม่เนาะ
จ้ามันย่านแม่ผู้คนจูดก็เป็นตะย่านตะย่าน
อ๋อ ตอนตอนที่ปลูกปลูกอ้อยนี่ไฟไหม้
ปลูกอ้อยย่าอยากล่มเอา บ่ค่อยอยากจูดย่าน
โ
อ้ยก็ดีเถอะวะ
ขอบคุณกฟผมากค่ะ
เอาปลูกมันแล้ว
กับตาไต
ซักที่ไปซื้อ กันละเขาขาวขึ้นมามันก็ตายสินะ
ต้องกินมันก่อน
จ้ากินมันก่อนหนีบหนีบหัวหนีบก้นออกเขาก็ดึง
เราไม่เผาไร่อ้อยขอบคุณกฟผครับ
และขณะนี้นะคะนอกจากเราจะมาแจกผ้าห่มกันแล้วนะคะเราก็จะเข้ามายังพื้นที่ก็อาจจะมีบางส่วนของพื้นที่แถบนี้นะคะที่มีต้นไม้ขึ้นซึ่งเป็นอันตรายมากนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้ผู้มีความรู้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมาทำการตัดต้นไม้ออกให้ไกลจากเขตเดินสายนะคะซึ่งอยู่ในเขตความปลอดภัยเราไปดูนะคะว่าเขาจะมีวิธีการในการลานกิ่งไม้หรือว่าต้นไผ่อย่างไรต้นไม้แต่ละชนิดก็จะมีการตัดที่แตกต่างกันด้วยค่ะ
ไฟฟ้าพลังงานของชาติสำคัญแค่ไหน หากชำรุดเมื่อใด คงมืดไปทั่ กันทุกยาม สายใยรักช้ำใจนักเมื่อโดนหักหาม ตัดใยรักเพียงผ่านมืดยาวนานตราบชั่วชีวิต จงรวมน้ำใจรักษาสายส่งโยงใย ชีวิตดังสายรักที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมชีวิตรวมจิตวันนี้ ปกป้องสายไฟให้คงคู่ไทยคู่ฟ้าชาตรีส่งไปรับไปยินดี ให้ทวีเรืองแสงทั่วไทย
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของพื้นที่นะคะในบริเวณแถบนี้ซึ่งมีสายส่งแรงสูงพาดผ่านนะคะ
ครับผมนายวีรรัตน์เจริญเชื้อนะครับกำนันตำบลเขาสวนกวางครับแต่ดูแลในเขตพื้นที่ตรงนี้ก็มีทุกปีนะครับทางการไฟฟ้าก็จะมาขอความร่วมมือก็คือหนึ่งก็คือประชาสัมพันธ์นะครับหน้าที่ตัดอ้อยไม่ให้เผาที่ใต้สายส่งนะครับกลัวจะเกิดอันตรายกับสายส่งนะครับแล้วก็ไม่ให้คนเข้าไปใกล้สายแล้วก็เสาไฟฟ้านะครับ
ตรงนี้เราได้มาตัดต้นไผ่ออกนะคะตอนที่ปลูกนี่เขาก็ไม่ทราบใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่ไม่ทราบครับ
อ๋อค่ะ
อืม
กำนันได้เห็นแล้วว่าในการลักษณะการตัดต้นไม้ของเขาเนี่ย
ครับ
ต้องต้องมีความรู้
ครับ
ในในการตัดใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
รู้สึกยังไงคะต้นไม้ถูกตัดตอนนี้
<laughs> ก็ก็เสียดายครับแต่แต่มันก็เป็น ก็คือเราไม่รู้ระเบียบนะครับก็ก็อยากให้ทางการไฟฟ้านี่ เอาหาระเบียบหาอะไรมาประชาสัมพันธ์ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านบอกว่า
โอ้ ค่ะ
ไม่สามารถปลูกอะไรได้ใต้สายไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
อ่าเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเขาเข้าใจแล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ยังไงก็ตามนะคะวันนี้เราก็ถือว่าเราได้
ครับ
เอ่อรับทราบการสะท้อนความคิดแล้วก็ในเรื่องอีกมุมหนึ่งของชุมชนซึ่งบางทีการไฟฟ้าอาจจะเอ่อมองไม่ถึงนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณท่านกำนันมากขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ใจรักเพียงผ่านมืดยาว
ค่ะตอนนี้อยู่กับพี่เต๋านะคะหรือพี่จักรพันธ์ผานิคมนะคะหัวหน้าหน่วยสายบำรุงรักษาสายส่งค่ะคุณผู้ชมคะเชื่อไหมคะว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ไปกับพี่เต๋านะคะแล้วก็ไปดูในการทำงานของพี่เต๋าและทีมงานด้วยนะคะ รู้สึกมีความอบอุ่นมากนะคะพื้นที่ในภาคอีสานในการที่เราจะ ทำความรู้จักหรือว่าจะเข้าไปทักทายเนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยแล้วก็มีการเข้าถึงอีกรูปแบบหนึ่งนะคะในการที่เราสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบแบบนี้พี่เต๋าคิดว่าสร้างความมั่นใจหรือว่าสร้างความไว้วางใจระหว่างกฟผ.กับชุมชนขนาดไหนคะ
เราจะทำการพูดคุยเหมือนเราให้ให้เป็นกันเองนะครับให้เป็นกันเองกับชาวบ้านนะครับ
อืม
เพื่อที่จะเราจะได้ถามสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ มีเรื่องอะไรเขาก็จะคุยให้เราฟังอ่า
เหมือนญาติพี่น้องเอ่อเหมือนครอบครัวเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ครับก็มาปรึกษาเราด้วยว่าจะทำยังไงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ได้ทราบนะคะว่าทางหน่วยพี่เต๋าเองนะคะก็ได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะสลับกันไม่ไม่ต้องพืชเชิงเดี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นี่ก็เป็นความรู้ส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้นำไปแลกเปลี่ยนกับชุมชนและชุมชนก็แลกเปลี่ยนบางเรื่องราวให้กับเราด้วย ค่ะพี่เต๋าคะแล้วกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ไปมอบผ้าห่มกันหนาวพี่เต๋าคิดว่าน่าจะมีประโยชน์อะไรกับกฟผ.หรือว่าประชาชนบ้าง
ประโยชน์ที่เราได้รับโดยตรงเลยนะครับ จากในการที่เราเข้าเข้าถึงหมู่บ้านเข้าถึงชุมชนนะครับ กับชาวบ้านนะครับผมก็คือ เราจะเป็นเหมือนแบบนานๆที เราจะหมุนเวียนมาดูแลสายส่งเส้นนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ถ้าเราได้เข้าพบกับเขาเราก็เปรียบเสมือนว่า ให้เปรียบเสมือนว่าเขาได้ดูแลเราแทนแทนสายส่งนะครับ
อ่า
เป็นหูเป็นตาแทนเราได้ด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ
เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ดีหรืออะไรเขาก็จะเป็นหูเป็นตาเขาจะโทรหาเราอะไรอย่างนี้ครับมีมีบ่อยครั้งครับที่ที่ที่เจอปัญหาแล้วเขาก็ติดต่อเรามานะครับแจ้งเรามาอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะกิจกรรมแบบนี้นะคะถือว่าเป็นส่วนสำคัญยิ่งเลยนะคะที่จะทำให้กฟผ.เนี่ยได้ดูแลบำรุงรักษาสายส่งได้อย่างทั่วถึงนะคะสิ่งสำคัญคือต้องให้พี่น้องชุมชนนะคะช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับกฟผ.ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คืออีกส่วนหนึ่งกับภารกิจของหน่วยบำรุงรักษาสายส่งค่ะและปีนี้นะคะที่เราได้มอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมทั้งปฏิทินนะคะสวัสดีปีใหม่ความอบอุ่นตรงนี้เราคิดว่าชุมชนและกฟผ.สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ นิราพรรัตนทิพย์รายงาน